เราจะจบแถวด้วยโซ่5นะคะ อันนี้ช่องสุดท้ายนะ เราจะจบแถวด้วยโซ่5แล้วพอ1คอ1ครั้ง เริ่มต้นใหม่ด้วยโซ่7หันหลังกลับ ลงนี้ ลงช่องแรกนะคะ โซ่5ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะ เราก็จะถักวนไป พอเราจบแถวเราก็จะจบแถวแล้วขึ้นแถวอย่างที่ครูบอก นะคะ จบแถวด้วยโซ่5พอ1คอ1ครั้ง โซ่7นะคะหันหลังกลับลงช่องแรกเราจะจบแถวด้วยวิธีนี้ ถ้าไม่จบแถวด้วยวิธีนี้ มันจะทำให้มันไม่ตรง หลังจากที่เราถักขยายด้านข้างนะคะ อย่างที่ครูได้อธิบายแล้วว่าเราจะเพิ่มโซ่จำนวนเท่าไหร่ เมื่อเราถักขยายด้านข้างตามจำนวนโซ่หรือตามขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมานำ2ชิ้นนี้มารวบติดกัน เราถักแค่ข้างเดียวนะคะ ถักเพิ่มแค่ข้างเดียว ถักโซ่เพิ่มแค่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไม่ต้องถักนะ ฉะนั้นว่าเวลาที่จำนวนที่มันขาดก็จะต้องถ้ามันขาดด้านละ1นะคะ ก็บวก ด้านที่เราถักเพิ่มเป็น2แค่นั้นเอง เพราะครูไม่อยากให้ถักด้านนี้ด้านหนึ่งด้านนี้อีกด้านหนึ่งมาประกบกันนะคะ เพราะมันมีค่าเท่ากันเนาะ มันเป็นโซ่ก็ถัก จำนวน ที่เหลือเลย ถ้ามันขาดไป2นิ้วก็ถักเพิ่มไป2นิ้วด้านเดียว พอเราถัก ได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำสองชิ้นเนี้ยมาประกบกัน โดยวิธีโซ่ นะคะ เราจะเริ่มต้นที่โซ่2แล้วก็นำชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เราก็ถักมาลงตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่โซ่2หยิบไอ้ตัวที่จะต่อขึ้นมาถักลงมาช่องแรก โซ่2ย้ายมานี้ โซ่2สลับมานี้ โซ่2สลับมาด้านนี้ เราจะใช้โซ่2ในการเชื่อมนะคะ สลับไปสลับมา มาดูลักษณะงาน ลักษณะงานในการเชื่อมมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเนียนไปเลยนะคะ เราก็จะถักจนมาถึงจนมาจบเลยนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเชื่อมด้านข้าง นะคะ พอเราเชื่อมลักษณะงานก็จะได้แบบนี้ นะคะ อันนี้ครูเชื่อมให้ดูแล้วด้านหนึ่ง ลักษณะงานของการเชื่อมด้านข้างก็จะเป็นลักษณะเชื่อมโซ่แบบนี้ คราวนี้มาดูขั้นตอนต่อมา เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราเชื่อมจนมาสุดแขนตรงนี้แล้ว จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นรอบวงแขนที่เรา ทำเครื่องหมายไว้นะคะ ว่ารอบวงแขนของเราเท่าไหร่ เมื่อเราเชื่อมมาสุดแล้วไม่ต้องตัดได้นะคะ ให้เราถักโซ่10เราจะทำแขนกันนะคะ โดยการถักโซ่10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กะระยะดูไม่ให้มัน ชิด หรือว่าไม่ให้มันล้างจนเกินไป แต่แล้วแต่นะคะ ถ้าใครอยากได้แขนที่มันเป็นบานๆ เราก็สามารถทำให้มันชิดๆได้ หรือว่าใครอยากได้แขนที่แบบไม่บานมากนะคะ ก็ กะระยะดูนะ อันนี้ตามความเหมาะสมนะ ครูไม่ระบุนะคะ แต่ลักษณะของแขนเราจะใช้โซ่10เราจะถักโซ่10รอบเลย เดี๋ยวครูจะให้ดูแขนนะ ลักษณะของแขนจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เราจะถักโซ่10โปร่งๆรอบเลย เราก็จะรอบอย่างนี้วนไปนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าถ้าใครอยากได้แขนที่เป็นระบายย้วยๆเยอะๆ เราก็ถักให้มันถี่ๆ แต่ถ้าใครอยากได้แขนที่แบบไม่ย้วยมาก เราก็ดูตามความเหมาะสมที่เราชอบ พอเราถักมาได้สักแถว2แถวก็ดูว่าเราพอใจไหมว่ามันบานมันย้วยแค่นี้นะคะ ก็ถักต่อ ลักษณะของแขนจะเป็นอย่างนี้โดยการใช้โซ่10นะคะ ครูจะอธิบายไปเลยนะ เพราะว่ามันก็อยู่ในดอกเดียวมันอยู่ในลายเดียวกัน มันก็ครูได้อธิบายในเรื่องของลายไปแล้ว พอเราถักโซ่10เป็นช่วงแขนได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาปิดลายด้วย เราจะมาปิดช่วงแขนด้วยลายตรงนี้ ลายตัวนี้ก็คือลายของชายเสื้อนะคะทำลักษณะเหมือนกันเลย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เราก็จะได้เสื้อคอแหลม แล้วก็แขนระบาย ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ